สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆ ที่ลูกค้านำ Toyota Fortuner GR Sport โฉมใหม่ล่าสุด มาติดเป็นตัวของฟิล์ม V-kool รุ่น VK ตัวที่ดีและท็อปที่สุดในประเทศไทย กันความร้อนได้ยอดเยี่ยม และมองออกได้ใสเคลียร์เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าติดออกมาแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้ใครหลาย ๆ คนนะครับสำหรับบานหน้านะครับเลือกใช้เป็น VK30 กันความร้อนได้ดีมากๆ ให้ความเป็นส่วนตัวได้ยอดเยี่ยมมากๆครับ เวลาเราอยู่บนท้องถนนจะอยู่ในลักษณะนี้เลย ส่วนบานข้างนะครับเลือกใช้เป็น VK10 ซึ่งเป็นตัวที่ท็อปที่สุดของฟิล์ม V-kool เลย และกันความร้อนได้ดีที่สุด ค่า T-cert ถึง 74%ถือว่าสูงที่สุดเท่าที่มีค่ามาตรฐานออกมานะครับ บานข้างนะครับจะสังเกตได้ว่ามันไม่ได้ดำปิดนะครับ มันจะดำแบบเงาเงาทำให้รถนะครับดูหรูหราเพิ่มไปอีกหนึ่งระดับนะครับ ส่วนบานหลังนะครับก็จะเป็นตัว VK30 เหมือนกัน คุณลักษณะเด่นของ VK นะครับเขาจะดำอมเขียวเล็กๆนะครับ แต่ยังไงก็ตามมันทำให้รถนะครับดูทันสมัยดูใหม่ และกันความร้อนได้ดีสุดๆไปเลยจำไว้นะครับข้างนอกความดำความเข้มอยู่ในระดับนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูข้างในกัน ผมปิดประตู อันนี้แหละครับเขาเรียกว่าฟิล์มที่เคลียร์กันความร้อนดี จะสังเกตได้ว่าข้างในกับข้างนอก ข้างนอกมืดมากๆ มองไม่เห็นข้างในเลย แต่ข้างในเนี่ยมองออกไปได้สบายตามากๆครับ อันนี้เป็นบานหน้านะครับ VK30 VK10 จะสังเกตได้ว่าเวลาเราเลือกฟิล์มที่มันมีความใสเคลียร์เนี่ย เวลาเราจอดตรงไหนก็ตามนะ เนื้อฟิล์มมันจะใสมาก ใสเหมือนแบบ เหมือนแทบจะไม่ติดฟิล์มเลยซะด้วยบานหน้านะครับ รอบคันนะครับ รับประกันได้ว่าตัวนี้จอดตากแดดแล้วเนี่ย ไม่ร้อนแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมีการวัดจากแลบต่างประเทศ มั่นใจได้เลยนะครับสำหรับตัวของฟิล์ม V-kool ถ้าใครอยากหาฟิล์มสักตัวหนึ่งแล้วไม่จำกัดงบประมาณเอาตัวที่ดีที่สุด แนะนำ VK10 เลย จบแน่นอนครับสำหรับบานหน้านะครับ ถามว่าหลาย ๆ คนถามว่าติด VK10 ได้ไหม ต้องตอบแบบนี้ครับว่าวิธีการใช้งานเราเป็นยังไง1นะครับถ้าเราวิธีการใช้งานของเรานะครับ ใช้งานในช่วงตอนกลางวันบ่อย ไม่ใช้ในตอนกลางคืนเลย ติดได้ VK10 บานหน้า แต่ถ้าเราใช้ทั้ง2ช่วง แล้วใช้รถบ่อยมากๆ ออกต่างจังหวัดเดินทางไกลบ่อย ผมแนะนำว่าควรจะเป็น VK30 จะเหมาะกว่าสำหรับ VK10 ติดรอบคันดีไหม ดีในทุกๆแบบเลยครับ เพราะมันใส มันเคลียร์ มันกันความร้อนดี เวลาเรานั่งในรถเนี่ยรู้สึกได้เลยว่า ไม่มีความร้อนที่เข้ามาเลย แม้ว่าข้างนอกนะครับ จะตากแดดอยู่แต่ในรถนะครับ ไม่อบเลยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชม ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมาก ขอบคุณจริง ๆ ครับ